แค่สงสารก็อย่าซื้อ เปิดคำพูดตัดพ้อลูกสาวป๋าเทพ เรียกได้ว่าหลังจากประกาศลาออกจากวงการและผันตัวมาเป็นพ่อค้าเต็มตัวสำหรับป๋าเทพโพงาม ที่ได้ไปได้ดีกับกิจการขนมเปี๊ยะแล้วนั้น ก็ได้ความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวทั้งภรรยาและทายาทจนกระทั่งมีชาวเน็ตหลายรายเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ทำให้ทอฟฟี่หนึ่งในทายาทของป๋าเทพโพงามพี่รู้สึกสะดุดในใจกับการที่คนมองว่าขนมแพงและรสชาติที่ธรรมดา และที่ช่วยซื้อเพราะเห็นมีภาระเยอะ งานนี้สาวทอฟฟี่ก็ได้ออกมาโพสต์กลางโซเชียลพร้อมชี้แจงว่า การค้าการจำหน่าย ไม่จำเป็นต้องมองว่าน่าสงสารเสมอไปนะคะ อาจจะมองว่าครอบครัวของดิฉันจำหน่ายของที่ตลาดนัด และเพราะความเป็นกันเองของคุณพ่อดิฉันที่ไม่เกี่ยงเรื่องสถานที่ และเป็นคนที่ไม่ถือตัว ไม่ได้จะมาการตลาดอะไรมากมาย ขนมต่อชิ้นก็พอคุ้มปริมาณ และเหมาะสมกับราคา กับวัตถุดิบที่เลือกใช้สำหรับโพสต์ข้างล่างนี้ขอบคุณที่สงสารและสนับสนุนด้วยนะคะ แต่แค่แอบรู้สึกไม่ดีกับคำพูดบางอย่างนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชินแล้ว คนเราต้องสู้และอดทนค่ะ เขาบอกว่าสู้ผิดที่กี่ปีก็ไม่รวยใช่ไหมคะ คงจะจริง แต่สิ่งเหล่านี้ดิฉันจะเก็บเป็นแรงผลักดันทำทุกอย่างให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โดยภายหลังก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ป๋าเทพโพงามยังได้เผยความในใจหลังได้เห็นทอฟฟี่ แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ไว้ว่า เข้าใจเจตนาของทอฟฟี่ พร้อมบอกว่าไม่อยากให้อุดหนุนเพราะสงสารเช่นกัน อยากให้ซื้อเพราะคุณภาพมากกว่า แต่ถ้ามีเสียงติชม ตนก็ยินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงป๋าไม่อยากให้ลูกอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนป๋า อยากให้เขาได้ดี เป็นเจ้าของกิจการ ไปทำอะไรแบบนั้น อยากให้ฉีกจากป๋าไปเลย ไม่ใช่เล่นตลก เล่นอยู่คนเดียว เลี้ยงคนอื่น อยากให้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วคนในครอบครัวช่วยกันได้ ส่วนขนมเปี๊ยะ ถ้าคุณกินแล้วไม่อร่อย คุณก็ไม่ต้องซื้อ อย่ามองเป็นสิ่งที่น่าสงสารเลย เมื่อถามว่าป๋าคิดยังไงว่าตัวเองทำให้ครอบครัวลำบากหรือเปล่า ป๋าเทพบอกว่าป๋าเลี้ยงทายาทมา5 คน เลี้ยง3ครอบครัว ภรรยา3คน ถึงจะมีแฟนใหม่ เราก็เลี้ยงครอบครัวเรามาได้ตลอด ทุกวันนี้ขาดเหลืออะไรเราก็ช่วยกันอยู่ทั้งนั้น ครอบครัวก็ช่วยกันชดใช้ภาระ อายุเท่านี้แล้วเหนื่อยแต่ก็หยุดไม่ได้